ก็สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็มาอัปเดตลอตโต้สมบัตินะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ ถ้าใครอยากได้ปลาปลากระเป้านะครับ ก็รีบสุ่มเลยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนกลับมาแล้วนะครับ พรุ่งนี้ตอนสี่โมงเช้านะครับ ตอนนี้นะครับเรามี กุญแจนะครับสองดอก เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับ โอ้โห นิดเดียวนะครับ เลยไปนิดเดียว ทำไมไม่ได้อะ อยากได้เอามาอัพ skill ต่อนะครับ โอ้โห โอ้โห สิบชิ้น <laughs> โอ้โห ทำไมไม่มาว่า ทำไมไม่มาตั้งแต่แรกอ่ะ โอ้โห สามร้อย ก็ได้อีกสิบสามชิ้นนะครับ โอ้โห เดี๋ยวก็กลับมานะครับ เดี๋ยวก็กลับมา เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ เฮ้ย ถ้าได้ก่อนนะเนี่ย ถ้าเรา เอาวันนี้นะ คือเรา เสียแต้มเสี่ยงโชคนะครับ หรือแต้มยาจกนะครับ น้อยลงนะครับ สามร้อยยี่สิบห้าหน่วยนะครับ โอ้โห คุ้มกว่านะครับ ทำไมไม่ออกตั้งแต่วันแรกอ่ะ เสียดายมากนะครับ ก็ พรุ่งนี้ครับ สี่โมงเช้าก็ออกแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็ร้านค้านะครับ เนี่ย พวกปีศาจไฟทักษะนะครับ สลามแห่งพลังครับ แองเจิลสลามนะครับ ก็จะออกด้วยครับเนี่ย เหลือ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ก็ออกพรุ่งนี้เหมือนกันเลยนะครับ ตอน สี่โมงเช้า ก็สัตว์ขี่อีก สามวันนะครับ ก็ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ดวงดีวันสุดท้ายนะครับ โคตรจะปวดหัวเลยครับ อ๋อ ถ้าใครอยากเติมนะครับเนี่ย มันจะมีกิจกรรมเติมอยู่ ก็ได้กุญแจมาฟรีหนึ่งดอกนะครับ ก็จะมีศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็มีบ้างไม่มีบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าตัวเกมเป็นอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าบั๊กเปล่า ก็ ขอพูดถึงปักเป้านิดนึงนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะบั๊กอยู่นะ ในส่วนของ skill เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อ่า เนี่ย อืม เดี๋ยวขออ่านแป๊บนึงนะครับ เนี่ย ไม่สามารถล้างออกได้และไม่สนใจผลกระทบนะครับ และไม่สนใจผลของการโจมตีและการต้านทาน ก็คือแบบ อีหยังวะ แต่ผมจะอธิบายฟังนะครับ กรณีที่ผมอ่ะ อ่า ยิง skill นะครับ เนี่ย เราใช้ skill ใส่ศัตรูนะครับ ก็ศัตรูติดพิษใช่ไหม แล้วทีนี้ ศัตรูนะครับ หายตัว อันนี้ในกรณีที่เราโจมตีนะ ศัตรูหายตัวครับ แล้วมาถึง turn เรา พอกลับมาถึง turn เรา เราตีเขานะครับ ปกติ อ่า หายตัวต้อง อ่า ต้องหายใช่ไหมครับ ก็เราตีเขาแล้ว ถ้าอยู่ในสถานะพิษนะครับ เราตีเขานะครับ เขายังคงหายตัวอยู่นะ เขายังไม่โผล่ออกมานะ นั่นแหละครับ ผมคิดว่าน่าจะบั๊กนะครับ เพราะว่าอันนี้มันส่วนของ skill ไอ้นู้นมันส่วนของ item ไง item หายตัว item ล่องหนนะ มันคือคนละส่วนกัน มัน มัน มันคนละ skill กัน อันนี้คือ ไม่เข้าใจอ่ะ และไม่สนใจอ่ะ ผลของการโจมตีอ่ะ คือนี้มันเป็นของ skill อ่ะ ไอ้นู้นมันเป็น item หายตัว คนละเรื่องกันเลยอ่ะ ถ้าแก้ได้ก็แก้ด่วนนะ คือยังหายตัว ยังหายตัวอยู่นะ แล้วมันเล่นยากด้วยอะ แล้วไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ คือแบบ ก็อย่างที่ว่านะครับ ถ้าเราหายตัวยิ่งแบบเล่น อ่า ตาไอ้ป๊อปมาหรือปืน อะไรปืนจอยอ่ะ แล้วยังหายตัวอยู่แล้วยิงยังไงอ่ะ ต้องใช้ล็อกเป้าอย่างเดียวนะครับ โอ้ แล้วใช้ล็อกเป้าอีกอ่ะ มันลด damage ด้วย ก็อยากให้ทีมงานแก้นะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ กับลอตโต้สมบัติและปักเป้านะครับ ก็ถามว่าโหดไหม ผมบอกเลยว่า ค่อนข้างโกงนะครับ อย่างซัดมกเมื่อวานนะผมอัดไป โอ้โห สี่หมื่น โคตรจะแรงเลยนะครับ หนักเขาพลังห้าแสนนะ แล้วเล่นหนูด้วย แล้วแต่ว่าใส่ด้านคลิมาน้อยไง อัดเข้าคลิทุกดอกเลยนะครับ ก็คลิปนี้ จบคลิปประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็ไปทำคลิปดันต่อ